สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแต้มกับเขาป่าเขาดงอีกแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวแต้มเขาป่าเขาดง มาย่างเลาะเบิ่งครับ ว่าสิมีหยังในป่าในดงมื้อนี้ก็บ่รู้มีเห็ดก็เอาเห็ด มีผักมีมีมีหญ้ามีหยังก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวแต้มนำเด้อครับฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแต้มนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ พอแล้วครับพี่น้องครับ ดอกแรกครับพี่น้องครับ เห็ดตะโลครับ กำลังพอดีพอดีครับ ครับพี่น้องครับ พอแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเห็ดตะโลครับ กำลังเกิดครับ พอแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมาเด้อครับมาเก็บนำกันครับ โอ้ดอกงามๆเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพอแล้วครับ ดอกนี้เพิ่นกำลัง สิเป็น ดอกขึ้นมาเด้อครับดอกนี้ แต่บ่าวแต้มก็สิบ่เอาเด้อครับ มันก็แซ่บอยู่ครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับเห็ดเผิ่งไข่ครับพี่น้อง โอ้ ดอกงามครับพี่น้องครับ เห็ดเผิ่งไข่เด้อครับ พี่น้องครับ พี่น้อง ปล่อยแล้วครับเห็นหำฟ้านครับพี่น้องครับ บ่าวแต้มว่า บ่าวแต้มบ่เก็บดอกครับ โอ้พี่น้องเบิ่งติล่ะ เพราะว่าเพิ่นเฒ่านะครับ เอาไปก็กินบ่ได้ครับ เห็ดหำฟ้านครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวแต้มก็ เข้าป่าเข้าดง มาผู้เดียวเด้อครับมื้อนี้ มาหากินผู้เดียวครับ มื้อนี้ลุงดินกับ บ่าวปอยเพิ่นก็ไปคนละทางครับเพิ่นไปแต่เช้าแล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งเห็ดกอ เห็นว่า คนทางบ้าน เพิ่น เก็บได้หลายมื้อเช้าเป็นกระตาเลยครับ บ่าวแต้มก็บ่รู้ว่า ลุงดินกับบ่าวบอย เพิ่นไปหาดงใดเด้อครับก็ฝาก ติดตาม ช่อง ฮอยดินถิ่นอีสาน แล้วก็บ่าวบอย แดนดินถิ่นอีสาน Channel เด้อครับ ก็ฝากไปรับชมคลิปของเพิ่นได้เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้ไปนำเพิ่นครับ มื้อนี้บ่าวแต้มมาผู้เดียว ฝากพี่น้องให้กำลังใจบ่าวแต้มเด้อครับ ว่ามื้อนี้สิหมานหรือสิบ่หมานครับ ก็จังว่ากันครับ พี่น้องครับ เห็ดโคกเห็ดขาครับอู้ดอกงามๆครับ แต่บ่าวแต้มบ่ได้เก็บเด้อครับพี่น้องครับ ปล่อยเลยครับพี่น้องครับอีกดอกหนึ่งครับเห็ดไข่ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ เห็ดไข่เด้อครับพี่น้อง ไข่เห็ดไข่ ปล่อยแล้วครับพี่น้องดอกหนึ่งครับเป็นเห็ดน้ำหมากนะครับ พี่น้องครับ ปล่อยแล้วครับดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ เห็ดน้ำหมากครับ อีกดอกหนึ่งเป็นเห็ดโคกเห็ดคาด้วยครับ บ่าวแต้มก็ที่บ่ได้เก็บเพิ่นครับ นี่ครับเห็ดโคกเห็ดคาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ น้องดุกดิก เพิ่นก็มานำเด้อครับมื้อนี้ครับ น้องดุกดิกเพิ่นมานำ ดุกดิกโกก ปล่อยแล้วครับพี่น้องครับ มาดูครับ ดอกสวยๆครับพี่น้อง โอ้ เป็นบุญเลยพี่น้องครับ หนึ่งกินกับแจ่วแซ่บๆครับพี่น้องครับ มาเลยครับพี่น้องครับ ปล่อยแล้ว นี่เห็ดหำฟ้านด้วยครับพี่น้องครับ เห็ดหำฟ้าน พี่น้องครับ เอาไปหนึ่งครับเราไปย่ำแซ่บแซ่บครับเห็ดหำฟ้านครับ ย่ำแซ่บๆ บ่าวแต้มก็ออกจากดงจากป่าแล้วเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มด้วยเด้อครับผลงานมื้อนี้ก็ บ่ค่อยหมานปานใดครับ ก็ สิพยายามเฮ็ดผลงานออกมาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวแต้มด้วยเด้อครับสวัสดีครับ